เกิดเหตุน้ำท่วมหนักทางภาคตะวันออกของประเทศออสเตรเลีย ประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนในเมืองโมรี ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์ ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ขณะที่ประชาชนอีกหลายพันคนต้องอพยพไปอาศัยในที่พักพิงชั่วคราว ซึ่งกองทัพของออสเตรเลียได้นำเครื่องบินรุ่น ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เฮอร์คิวลิส นำเครื่องนอนและสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆ ไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาของออสเตรเลียพยากรณ์ว่าจะยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ส่งผลระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้น และเกิดน้ำท่วมฉับพลันในบางบริเวณของรัฐ ขณะที่พื้นที่ตอนบนและตอนกลางของรัฐควีนส์แลนด์ต้องเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวน และมีฝนตกหนักถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้เช่นกันค่ะ ขณะนี้มีประชาชนในรัฐควีนส์แลนด์ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย จนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนแล้วประมาณ สองร้อย คน โดยมีหน่วยกู้ภัยของรัฐให้ความช่วยเหลือแก่ชาวบ้านอย่างเต็มที่ ขณะที่คณะกรรมการทรัพยากรของรัฐก็กำลังเฝ้าระวังว่าเมืองแร่ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศนั้น จะได้รับความเสียหายจากอุทกภัยครั้งนี้มากน้อยเพียงใด ทั้งนี้น้ำที่ท่วมบริเวณดังกล่าวมาถึงหนึ่งสัปดาห์ ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ และคาดว่าจะทำให้การเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ลดลงถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ หกแสนหกหมื่น ล้านบาท โดยเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วรัฐควีนส์แลนด์และรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็ได้เผชิญกับเหตุน้ำท่วมครั้งรุนแรง ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบห้า ราย บ้านเรือน เหมืองถ่านหิน ถนน สะพาน และทางรถไฟ ได้รับความเสียหายจำนวนมากค่ะ